มาแร้นมาแร้นนะคะ เมนูนี้จะเป็นแกงกระเจี๊ยบเขียวแบบไม่ใส่กะทินะคะ ใส่น้ำมันมัสตาร์ดแล้วก็นำกระเจี๊ยบเขียวลงไปผัดค่ะ ผัดให้แห้งเลยนะ ให้เขาแห้งให้เขาสุกอะค่ะ ให้เขาแบบนุ่มเลยนะคะ อืม ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ขมิ้นผงลงไปค่ะ เราผัดจนได้ที่เราก็ใส่ขมิ้นผงลงไปค่ะ ก็ผัดให้เข้าเนื้อค่ะ อืม เสร็จแล้วเราก็ตักพักไว้นะคะ แล้วต่อไปเราก็จะไปเตรียมเจียวเครื่องแกงค่ะ น้ำมันมัสตาร์ดเหมือนเดิม เม็ดยี่หร่า ผัดให้เม็ดยี่หร่าเขาสุกนะคะ เขาจะได้ เอ่อ สารอาหารเขาจะได้ออกมากับน้ำมันนะคะ อืม ต่อไปก็ใส่หอมกระเทียม พริกเขียว ขิงแก่นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดผัด ผัดจนหัวหอมเขาสุกนะคะ สุกจนเป็นสีเหลืองๆเลยแหละ อืม ผัดสักพักหนึ่งอะค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ ต่อไปก็ใส่ขมิ้นผงพริกแดง ลูกผักชีป่นนะคะ ก็ผัดให้เขาสุก เน้นมากคือผัดให้สุกนะคะ คือทุกอย่างต้องผัดต้องคั่วให้สุกอะ อืม ค่อนข้างจะใช้เวลานะ แต่ว่าคุ้มค่าค่ะ อืม ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ มันก็ผัดจนกระทะไหม้เลยนะคะ <chuckles> หม้อดินเผาจะมีความร้อนสูงมาก ขนาดใช้ไฟเบาแล้วนะ อันนี้คือมะเขือเทศที่เราเอาไปปั่นนะคะ ใส่มะเขือเทศที่เราเอาไปปั่น จากนั้นเราก็ผัดนะคะ ผัดให้มะเขือเทศสุกเลยนะ แบบสุกจน จนมีความแตกมันเลยอะค่ะ เออ ยิ่ง ยิ่งแตกมันได้เท่าไหร่ ยิ่งทำให้รสชาติของแกงของเราเนี่ย รสชาติจะดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้สารแอนโทไซยานินมาก เยอะมากๆด้วยที่มันออกมาจากมะเขือเทศนะคะ เออ นะคะ ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ให้เขา ให้มะเขือเทศเขาสุกแล้วก็แตกมันนะคะ คอนเซปต์เดิมของเราคือทุกอย่างต้องสุกนะคะ สุกจนแตกมันเลยล่ะค่ะ ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งนะคะ สัก ห้าถึงหก นาทีก็ ก็มาเปิดดูหน่อยเดี๋ยวไหม้นะคะ เดี๋ยวกระทะไหม้นะ จริงๆได้นานกว่านี้ก็ดีนะคะ ให้แบบให้จนมะเขือเทศเขาข้นเลยอะค่ะ ข้นจนแบบ ไม่มีน้ำเท่านี้นะคะ นานกว่านุ่นยิ่งดีนะคะ อืม อันนี้จะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เอาไปแช่น้ำ แล้วก็เอาไปปั่นนะคะ แล้วก็เอามาใส่นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะเขียนไว้ด้วยว่านี่คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นำไปแช่น้ำ แล้วเอามาปั่น นุ่นแช่ประมาณ สิบ กว่าเม็ดได้อะค่ะ เจ็ดแปด เม็ดก็ได้นะคะ แล้ว แล้วแต่ปริมาณแกงนะคะ อันนี้ก็ให้ ให้ปล่อยไว้เขาสุกเหมือนกันนะคะ ให้เขาเดือดให้เขาสุกนะคะ อืม จริงๆเติมน้ำเยอะกว่านี้อีกก็ได้นะ เพราะว่านุ่นไม่ค่อยชอบข้นน่ะ ชอบแบบเหลวๆอ่ะ เออ <chuckles> ชอบกินแกงเหลวๆนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ ก็ให้เขาสุกนะคะ ต่อไปก็ใส่กะรัมมาซาล่านะคะ ใส่พริกไทยดำ พริกไทยดำป่นนะคะ เป็นเครื่องเทศของเรานะคะ นุ่นจะบอกว่านุ่นกินแกงนี้นะ แบบคืออิ่มมาก แบบอิ่ม อืม อันนี้คือกระเจี๊ยบที่เราผัดพักไว้ แล้วก็เอามาใส่นะคะ อืม จากนั้นก็เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วใส่ผักชีสด แล้วก็ชิมรส จืดก็ใส่เกลือเพิ่ม อะไรเงี้ยค่ะ แค่นี้เลยเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วไม่ยากเลย นุ่นลอง นุ่นกินแกงเนี้ยนะคะ คือจะบอกว่าอิ่มมากนะคะ แบบอิ่มแบบมีความอิ่มมาก คือสารอาหารมันครบมากเลยนะคะ นุ่นจะบอกว่ากระเจี๊ยบเขียวเนี่ยเป็นตัวที่ เอ่อ ล้างเมือกในลำไส้ได้ดีมากๆเลย แล้วก็กระเจี๊ยบเขียวเขาจะมีสารกลูตาไทโอนนะ เป็นสารกลูตาไทโอนจากธรรมชาติ ใครกินได้ทุกวัน นุ่นจะบอกว่าผิวจะดีมากๆเลยนะ ช่วยเรื่องผิวพรรณนะคะ แล้วช่วยอีกหลายเรื่องเลยนะคะ กระเจี๊ยบเขียวนะคะ ใครที่กินแกงถ้วยนี้นะคะ เออ คือไปอุ้มช้างได้เลยอ่ะ คือแรงดีมาก อิ่มนานมากๆเลยนะคะ เออ ลองไปทำตามดูนะคะ ดีแน่นอนนะคะ กับเมนูนี้แกงกระเจี๊ยบเขียวแบบไม่ใส่กะทินะคะ อืม